ก๋วยเตี๋ยวตาต้อราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นให้เยอะมากๆทุกคนคุณพ่อเทหมูลงไปแล้วอุ้ยอุ้ยอันนี้ชามเท่าไหร่คุณพ่อ
สี่สิบ
สี่อุ้ยเยอะมากกินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ยอุ้ยน่ากินมากนี่สี่สิบอันนี้สามสิบแล้วก็อันนี้ยี่สิบเยอะมากอืมอืมยี่สิบบาทได้เยอะมากแล้วเอากำไรจากไหนเนี่ยคุณพ่อมันก็มีบ้างใช่ไหม
เดี๋ยวก็ซื้อเอาสิกำไร
เออเนาะสำเพ็งเนาะเยอะแยะ
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รีร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีทุกคนตอนนี้นะคะหนูรีอยู่ที่
วัดหอมเกล็ดจังหวัดนครปฐม
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมาตามรอยเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดเลยที่คนเยอะมากๆหลังจากที่ดูช่องหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นช่องชีเน่ชาแนลช่องพี่พีอีเล็กหลายช่องทุกคนมากินกันแล้ววันนี้หนูรีก็ต้องมาตามรอยถึงนครปฐมกันเลยทีเดียวนะคะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวตาต้อเออนางจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งแล้วก็ที่สำคัญคือให้เยอะมากๆทุกคนที่เห็นในคลิปนะเขาให้หมูแบบเยอะมากราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเดี๋ยวต้องไปลองดูค่ะว่ารสชาติจะร่อยจะหนุ่มสักแค่ไหนนะคะตอนนี้แซ่บน้ำมาเลยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูรีด้วยนะคะได้ข่าวว่าคิวแน่นมากเมื่อกี้แอบให้น้องสาวไปเอาคิวมาก่อนนะคะไปรอต่อแถวเลยหนูรีแต่งหน้าอยู่ในรถนะคะเราก็เดินมาตรงนี้นะคะมาถึงตรงนี้ก็จะมีแบบของขายต่างๆก๋วยจั๊บต่างๆเห็นไหมแล้วเราก็เดินเราเข้ามาในวัดแล้วเราก็เดินมาตรงศาลาตรงนี้นะคะเราก็จะเจอริมน้ำเห็นไหมสวยงามมากและนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะคนเยอะมากเห็นไหมนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเด้งเห็นไหมคะบรรยากาศดีมากๆทุกคนตอนนี้ที่หนูรีมานะคะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงกว่าเลยเพราะฉะนั้นให้รีบมาเพราะว่าคนเยอะมากๆวันนี้หนูรีมาเป็นวันธรรมดาด้วยถือว่าไม่ได้เยอะมากเหมือนแบบที่เคยเห็นในคลิปคนอื่นนะเออแต่ว่าก็ต้องรออยู่นะคะไปไปดูกันบอกว่าเริ่มต้นยี่สิบนี่ตาต้อก็คือทำอยู่เลยนี่ลวกกันในเรือเลยเห็นไหมนี่คือจุดเด่นนะคะของร้านก็คือลวกกันในเรือเลยคุณคุณพ่อไม่ลุกไปไหนเลยสวัสดีค่ะอยากมานานมากและในที่สุดก็ได้มาทักทีนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะมาถึงนะคะเราก็ต้องเอาบัตรคิวตรงนี้แล้วก็เขียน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 ข้อมูลต่างๆตรงนี้นะคะก็อยากกินอะไรบ้างก็เขียนเขียนเขียนเลยระหว่างรอกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เขาก็มีแบบว่าเป็นเกี๊ยวเป็นแบบฮอทดอกอะไรต่างๆขายเนาะมีน้ำเนี่ยหมูเด้ง
ขายอยู่นี่ไหมคะ
เอาแม่ค้าอยู่นี่แม่ค้าขายอะไรคะตรงนี้
ขายน้ำปั้นหมูทำหมูให้
อ๋อปั้นหมูตรงนี้เหรอคะเลิศมากไหนหมูหมดยัง
ยังค่ะยัง
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย นี่เลยทุกคนแหล่งผลิตหมูเขาจะใส่ถุงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิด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 อย่างนี้ อันนี้หมูล้วนๆไหมคะ หรือว่าผสมแป้งหรืออะไรไหมแม่
น่าจะผสมนะเป็นเป็นของโรงงาน
ผสมเนาะ อ๋อเป็นของโรงงานมานะคะ ซึ่งหุยขนาดแบบลงแบบมันก็รู้สึกเด้งเลยอะดึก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 เลยอะอ๋อยี่ห้ออะไรเอ่ยยี่ห้ออะไรเอ่ยแอบดูอ๋อทุกคนถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจรอคิวนะคะ หมูเด้ง <laughs> เด้งไล่ขิงนะคะ แล้วก็มาก๊อปสูตรคุณพ่อแล้วก็ไปทำกินกัน <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่ามาที่เนี่ยบรรยากาศดีมาก ไม่เหมือนกินที่บ้านเราเลยเพราะดูดิเหมือนได้นั่งแบบนั่งแพแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไปอะไรไปแล้วก็มีเพื่อนบ้านมากมาย นั่งกินด้วยกัน อันนี้นานไหมคะ แบบลงปุ๊บขึ้นปั๊บเลยใช่ไหม
ลวก
ลวกแบบเบาๆก่อนให้มันจับตัวเป็นก้อนใช่ไหม่
ใช
อ่า แล้วก็ส่งไปให้คุณพ่อลวกอีกทีนึง วันหนึ่งใช้กี่กิโลคะหมูอะ
วันนี้หกสิบห้าโล
หกสิบห้าโล ถ้ายิ่งเป็นวันหยุดก็ต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ก็แปดสิบโล
โอ้ยแปดสิบโล
น้องๆร้อย
หู
เด้งไหม
เด้งมาก เด้งดึง แต่ว่าหมูก็ไม่เด้งเท่าแม่ค้าหรอก
ทำไมน่ารักอย่างนี้นึกว่าหน้าตาจะน่ารักอย่างเดียวได้ไหม
<laughs> อุ้ยนี่ก็ยังอีกเยอะนะแสดงว่าหนูมีสิทธิ์ที่จะได้ได้กินอยู่
ถ้าจดบิลแล้วได้ทานกันทุกคนนะ
โอเค ถ้าถ้าจดบิลแล้วได้ทานทุกคน อ่ะแม่ค้าการันตีนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังเที่ยงก็คือจะปิดรับบิลใช่ไหม อุ้ยลมดีมากทุกคน
ปิดแล้วก็เปิดใหม่รอบสอง
อ๋อ รอบสองเปิดกี่โมงอะคะ
ก็เขาต้องเคลียร์รอบแรก
อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอชิมค่ะ
มีหมูขายด้วยนะ
อ๋อ มีเป็นถุงแบบนี้ขายด้วยเหรอคะ อ๋อ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครแบบกินแล้วติดใจเนาะ ซื้อกลับบ้านถุงละห้าสิบแล้วไปลวกกินเองกันเลย เอาไปกินกับมาม่ากินกับอะไรก็ได้เนาะ ใส่กับอะไรก็ได้ แกงจืดทอดมันโอ้ใส่แกงจืดเนาะ ใส่สาหร่าย ใส่วุ้นเส้นใส่อะไรเงี้ย คุณพ่อเทหมูลงไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเป็นอย่างนี้เลยอุ้ยดูแต่ละชามสิ อุ้ยอันนี้ชามเท่าไหร่คุณพ่อ
สี่สิบ
สี่อุ้ย เยอะมาก กินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ย อันนี้สี่ถ้วยนี้ร้อยหนึ่งเหรอคะ ดูสิทุกคนจะไม่มาถ่ายได้ไง จะไม่มาลองได้ไงอ่ะ ตั้งแต่ชีเน่ลงคลิปไปก็คือแบบบอกกับชีเน่ตลอดว่าต้องมาสักที อ๋อ คุณพ่อก็จะเอาหมูที่แบบว่าปั้นแล้วก็ลวกแล้วนะคะ ลงอีกทีนึง
แล้วชีเน่ไม่มาเหรอ
ชีเน่ตอนนี้ชีเน่อยู่สุราษฎร์ตอนแรกกะว่าจะมาด้วยกันแต่ว่านางไปสุราษฎร์ด่วนก็เลยแบบอ่ะหนูมาก่อนเดี๋ยวค่อยมากันรอบนึง นี่มีคนคิดถึงชีเน่นะคะชีเน่ Channel ดูอยู่ก็คุณพ่อคิดถึงนะคะ แล้วก็คือนั่งทำคนเดียวเลย
คนเดียว
วันหนึ่งได้กี่คิววะคุณพ่อ
ร้อยกว่าคิว
ร้อยกว่าคิวเนาะปกติแล้วกี่โมงถึงจะหมด ถ้าเกิดว่าใครตามมา
อ๋อเที่ยงก็ปิดบิลแล้ว
เที่ยงก็ปิดบิลแล้วใช่ไหมโชคดีมากฉันมาถึงสิบเอ็ดโมงยังทันอยู่ ดูดิอุ้ยหนูได้กินยังลูก
จุ้ยครับจุ้ย
ได้กินยังลูกยังเหรอ ให้สัมภาษณ์ไหมให้สัมภาษณ์ไหมเคยมากินไหม
สามสิบ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรอ่ะสัมภาษณ์หน่อย วันนี้สัมภาษณ์แบบว่า เอฟ ซี ตัวน้อยนะคะ ปกติมากินเคยกินที่นี่ไหมลูก เคยกินเหรอ กินกี่ครั้งแล้ว กินกี่ครั้งแล้ว
นับไม่ถูกบอก
นับไม่ถูกกินบ่อยมาก ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไร ข้าวหอมอยู่ปอไหนแล้ว
มาอะไรก็ไม่ค่อยได้กินด้วยบอกเลย
ปอสิบรู้จักเพลงพี่หนูหรี่บ้างหรือเปล่าหมูกระทะปะปูเคยฟังไหมเคยฟังอะปกติฉันจะหัวแดงไงวันนี้ฉันหัวไม่แดงเด็กก็เลยงงขอให้กินให้อร่อยนะคะซึ่งยังไม่ได้คิวที่เท่าไหร่คะ อีกนานเลย
ถามมาเถอะไม่รู้บางที
<laughs>
นี่ก็ไม่ได้กินตกรอบ
เอาจริงเหรอไม่เป็นไรไม่ได้กินเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นกันที่นี่ของกินเยอะแยะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวดูคุณพ่อทำดีกว่าทุกคนนี่ลวกถั่วงอกกับเส้นพร้อมๆกันใช่ไหมคุณพ่อมันเยอะมากๆเลยแล้วเอากำไรจากไหนเนี่ยคุณพ่อมันก็มีบ้างใช่ไหม
มันก็มีบ้าง
มันก็มีบ้างแต่ว่าแบบเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวก็ซื้อเอาที่กำไรเยอะ
เออ
นะ
เนาะสำเพ็งเนาะเยอะแยะ ล่าสุดยืนทำแล้วนะเพราะว่าหยิบไม่ถึงใช่ไหมพ่อตักไม่ถึงอ๋อทุกครั้งที่จะต้องตักหมูต้องแบบลุกขึ้นยืนแบบนี้ อุ้ยน่ากินมากอันนี้สี่สิบหรือยี่สิบคะสามสิบอุ้ยมันมีหลากหลายราคาเนาะแบบนี้สามสิบนะทุกคนอันนี้ก็สามสิบส่วนอันนี้ยี่สิบถ้าสี่สิบก็คือใหญ่มากๆอะเมื่อกี้หาที่ไหนไม่ได้นะเนี่ยยังไม่เคยเห็นร้านไหนให้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยหมูเด้งอะอุ้ยแล้วข้างๆคุณแม่ก็ขายผักบุ้งข้างๆมัดเท่าไหร่คะนั่นน่ะ สิบบาทอุ้ยได้เยอะมากเลยนะอุ้ยเอาไปผัดเอาไปกินกับแบบส้มตำอะไรอย่างนี้เนาะทำแกงเทโพเดี๋ยวกินลูกชิ้นก่อนดีกว่าทุกคนหิวมากเท่าไหร่คะคุณแม่ ยี่สิบเนาะใส่ด้วยค่ะนี่ทุกคนยี่สิบบาทเองนะคะถูกมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครแบบว่าหิวมากๆก็คือมาซื้อกินก่อนทุกคนระหว่างรอพ่อทำก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าของจะหมดหรือเปล่า <laughs> เอาจริงๆป้าเหมือนมาคิวสุดท้ายของวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็กินลูกชิ้นเราไปก่อนเพราะหิวมากนี่ถ้าไม่ได้กินก็คือไม่ได้กินก็คือให้คนอื่นเขากินก่อนเพราะเขามาก่อนไงเราก็ไม่เป็นไรก็ได้มาถ่ายพ่อแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเผื่อแบบเหลือเศษสักหมูสักชิ้นนึงก็อาจจะได้กินนะคะรอกันไปก่อนอันนี้เป็นเหมือนแบบทอดมันหมูอะ แบบใส่ถั่วน่ากินมาก อืมอร่อยเนาะ อืมอร่อย อืมอันนี้เนี่ยเป็น item ในตำนานนะฉันเชื่อว่าหลายคนต้องชอบกินยิ่งตอนเด็กๆอ่ะแล้วยิ่งทอดกรอบใหม่ๆอ่ะหืมที่สุด ตามด้วยเกี๊ยว อืม ทุกคนถึงคิวเราแล้วรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนเราจะได้กินแล้วแต่ว่าเราต้องหาโต๊ะก่อนเราจริงๆเราหาแถวนี้กินก็ได้นะ ราคาได้แล้วนี่สี่สิบอันนี้สามสิบแล้วก็อันนี้ยี่สิบเยอะมากเราไปชิมกัน ทุกคนในที่สุดเราก็ได้กินแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่าจะร่อยเราลองชิมก่อนเราเดี๋ยวค่อยปรุงนะอันนี้เรามาไล่ดูตาม step ราคานะคะอันนี้สี่สิบบาททุกคนให้ดูหมูเด้ง คือพ่อเขาให้เยอะมากคือไม่เห็นเส้นแล้วเส้นอยู่ไหนอ่ะเส้นอยู่ข้างล่างต่อไป อันนี้สามสิบบาทก็เยอะแล้วนะเอาจริงๆปะหันมายี่สิบบาทจริงๆอ่ะถ้าคนปกติก็น่าจะแบบก็ยี่สิบบาทก็อิ่มแล้วอะสั่งมาเพื่อรีวิวให้ดูไงซึ่งไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าแล้วกินไม่หมดเดี๋ยวเอาใส่ถุงกลับบ้านทุกคนแล้วบรรยากาศข้างหน้าตอนนี้คือแบบว่าเห็นเรือเห็นวิวแม่น้ำสวยมากลองแพนไปก่อน เรือวิ่งแบบเออ ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่ในช่วงการลดพุงอยู่ซึ่งเวลาเราลดพุงอยู่เรากินอะไรเยอะๆอย่างแบบวันนี้กินสามถ้วยสามจานกินหมูกินอะไรเยอะแบบนี้เราก็ต้องพลาดไม่ได้ที่จะแบบว่าใช้อาร์มรีไฮไฟเบอร์ของเอมมี่กิติยาเดี๋ยวขึ้นรูปให้เลยตรงนี้นะคะเดี๋ยวกลับไปเราก็จะกินก่อนนอนเนาะก่อนนอนหรือว่าก่อนที่แบบหลังที่เราจะกินอาหารมื้อจุกๆนะคะก็ต้องอาร์มารีไฮไฟเบอร์เลยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อนะคะก็สั่งซื้อที่แฟนเพจอามารีไทยแลนด์เลยทุกคนตอนนี้เขามีโปรด้วยที่สำคัญคือช่วงนี้เขาแจก ไอโฟน สิบสอง ด้วยเข้าที่แฟนเพจอามารีไฮไฟเบอร์ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้เรากินก่อนชิมน้ำซุปพ่อก่อนเขาจะใส่ถั่วนะมีถั่วมีกุ้งแห้งสีชมพูยังไม่ปรุงชิมน้ำก่อน อืมน้ำซุปจะมีรสชาติแบบหวานๆแล้วก็มีความหอมหอมถั่วหอมกุ้งชิมหมูเด้งก่อนนี่ อืมคำนี้ขอ คนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวนี้ <laughs> ทุกคนดูควันดิเอาตอนนี้ไม่กล้าเข้าปากเพราะว่ารู้ว่าข้างในมันต้องร้อนแน่ๆแต่เราก็ต้องลอง เป่าก่อนทุกคนระหว่างกินก็คือนี่เหมือนแบบเชียร์ลีดเดอร์ตลอดเวลาสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าก็คือปัดแมลงวันไปเรื่อยนะทุกคนอย่าตกใจนะว่าทำอะไรอยู่มาค่ะ อืมเนื้อหมูนุ่มมากก็เด้งมากหมูเด้งก็คือสมชื่อหมูเด้งข้างในเนี่ยมันจะมีความเค็มๆทุกคนเหมือนตัวหมูอ่ะจะมีความดูดน้ำซุปเข้าไปแล้วจะมีความแบบเค็มๆอันนี้เป็นเส้นหมี่ อืมอันนี้เป็นเส้นเล็กนะทุกคนนี่ อืมใส่พริกเข้าไป อืมน้ำปลานิดเดียวพอเพราะว่าในตัวหมูอ่ะมันจะมีความเค็มอยู่แล้ว ยี่สิบบาท ได้เยอะมากอันนี้ปรุงแล้วนะคะเพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าดปลาปรีสมา หมูเด้งเด้งหนึบหนึบแล้วก็นี่มีหนังหมูด้วย ใครเคยมากินแล้วคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าใครที่ยังไม่เคยมาก็อาจจะต้องรอคิวหน่อยเพราะว่าพ่อฮอตจริงๆแต่ถามว่ารสชาติอะไรเนี่ยแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอะไรที่กินไหมก็ไม่นะก็ปกติจุดเด่นของเขาคือราคาถูกแล้วก็ให้เยอะให้แบบว่าหมูเด้งอะเยอะมากอย่างที่เห็นเลยเรามาแกล้งลองนับไหมว่าถ้วยเอ่อสามสิบบาทเนี่ยว่าได้หมูกี่ชิ้นมาดูหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ถ้วย สามสิบ บาท ได้หมูเด้งประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นทุกคนเยอะมาก สั่งถ้วย สี่สิบหรือถ้วย สามสิบ กิน สองคนก็ยังไม่หมดนะ อืมดูคำนี้สิ ปรุงเผ็ดๆแล้วยิ่งอร่อย ใครกินก๋วยเตี๋ยวแล้วปรุงเผ็ดแบบนี้บ้าง สีน้ำแบบเนี้ย น่ะคอมเมนต์มา ทุกคนโดยรวมนะคะบรรยากาศดีแต่คนจะเยอะคุณพ่อก็คือบันเทิงอ่ะพูดจาก็คือแบบน่ารักอ่ะแล้วก็แบบนั่งทำอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เลยช้าหน่อยเพราะว่าพ่อก็ทำคนเดียวแล้วข้างหลังก็จะมีแบบคนช่วยทำปั้นหมูปั้นอะไรเนาะเอาตรงๆคือมันก็ไม่ได้ต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวอื่นๆแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือให้เยอะแล้วก็ราคาถูกแล้วก็บรรยากาศดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะมาเที่ยวนครปฐมหรือว่าแวะผ่านไปขึ้นมาจากใต้มาจากกรุงเทพมาจากได้ก็ตามมาเที่ยวนครปฐมก็ลองแวะมาดูโดยสรุปก็คือโอเคเลยปริมาณเยอะแล้วก็ราคาถูกเหมาะสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้มากใครแบบว่ากินเยอะแล้วก็แบบอยู่ในงบที่แบบว่าน่ารักน่ารักถือว่าถูกเลยก็มากินกันได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตกินต่อซึ่งเอาจริงปะคงจะกินแค่ถ้วยยี่สิบเนี้ยอาจจะหมดแต่ว่าสองถ้วยอาจจะไม่หมดอาจจะเอาหมูเนี่ยใส่ถุงกลับบ้านถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะติดตามหนูหรี่ได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี Twitter TikTok ก็มีนะก็ติดตามกันได้แล้วก็เร็วๆนี้ฝากซิงเกิลเพลงใหม่ด้วยใกล้แล้วเต็มที่แล้วน่าจะช่วงต้นมกรานะคะรอฟังกันนะคะก็คือต่อจากหมูทะปาปุสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีทุกคน เหมือนเต้นเชียร์ลีดตอนเนี้ยแมลงวันเยอะนี่รู้แล้วเมื่อกี้เราลืมอะไรเราหยิบมากินแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์พ่อเลย <laughs> เดินมาจ่ายตังค์ก่อน ทุกคนด้วยความที่พ่อเขาให้เยอะมากกินไม่หมดเพราะว่าเราสั่งมาสามถ้วยด้วยแล้วก็ให้เยอะจริงแต่ว่าเขามีบริการมีถุงมียางให้เราสามารถตักหมูกลับบ้านได้นะคะเอาไปใส่กินกับมาม่ากินกับแกงจืดอะไรก็ได้หรือว่าจิ้มน้ำจิ้มเล่นอะไรเงี้ยก็ได้ทั้งหมดที่สั่งเนี่ยคือเก้าสิบบาทแต่เราสามารถได้หมูกลับบ้านแบบอีกถุงนึงเลยอะเท่ากับถุงห้าสิบที่แบบเขาขายแบบแยกเลยอะเออ
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์